สวัสดีครับผมเบสไทยเอเวอเรสต์นะครับผมตอนนี้เราอยู่อำเภอตุงปรังตำบลตุงปรังนะครับอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าน้อง ในส่วนน้องจุ๊บนะครับที่ว่าใส่เรียนลงไปนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับที่จ่ายปุ๋ยเอเวอเรสต์เราไปนะครับ ว่าได้ผลยังไงนะครับก็คือเนี่ย น้องใส่ตอนนี้ประมาณกี่วันนะครับ
ไอ้นี่ที่มันว่าอาทิตย์ที่แล้ว
ฉีดปุ๋ยน้ำใช่ไหมครับปุ๋ยน้ำเอเวอเรสต์นะปุ๋ยน้ำเอเวอเรสต์ก็
ที่แล้ว
กี่วันได้นะ
ประมาณอาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้วซึ่งแตกยอดออกผลยังไงบ้างก็คือที่เห็นผลนะ
เนี่ยมันก็แต่งยศไม่ครับ แต่งยศไม่ได้ดีครับ
แตงอ๋อแตกยอดแตกยอดดีนะเพราะว่าบางที่
ครับ
ทุเรียนของเราเนี่ยมัน
ครับใบได้ไม่ล้นขนได้ไม่แห้งครับ กินได้ไม่ยอดยอดได้ก็ไม่พับกันครับ
ปุ่ม ก็ที่
ตัดร้องเลยนะ
ทดลองนะทดลองกี่ต้นได้แบบประมาณ
ครับ ตัดร้องได้ร้องเนี้ย
เนี่ยลองนี่ทั้งหมดนะ
ครับร้องนี่ทั้งหมดเลยนุ่นเลยกัน
คอย พอทว่าอ๋อเป็นพวกต้นนุ่นนี่ก็ชีดนะแต่ชายของเราก็มัน
ครับ
ได้ตกพืชพันธุ์อยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
เป็นเลี่ยนเป็นหลงของเป็นหอมังคุดผลไม้ตกพืชพันธุ์ได้หมดเลยและไงรวมพืชพันธุ์ดีว่านะครับเดี๋ยวเป็นเกษตรกร
ได้ ครับ ครับ
ซึ่งน้องพับภูมิใจมากครับเดี๋ยวได้ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ไปเดี๋ยวเห็นผลในต้นเลี่ยนต่อยอดขึ้นมาเลยวันนี้
ครับ
ใบมันเขียวดีนะ
ครับยอดเลยมันก็แต่งดีครับ
ก็ ต่อไปนะ
ใบได้เกี้ยวดีครับ
ภาคภูมิใจนะครับก็เหมือนกับว่าต่อไปก็ได้ใช้กันแล้วนะครับปุ๋ยเอเวอเรสต์
ครับ ครับ
ก็ ขอบคุณมากนะครับผมในส่วนของส่วนของจุ๊บสีฟ้ามาเล่นะครับ
ครับ
ว่าที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเราไปเนี่ยว่า
ครับ
ได้ผลดียังไงก็คือเนี่ยครับก็
ครับ เนี่ยบ่อยเห็นพ้นเลยเดี๋ยวการหลังนี้ก็จี๊ดหมดเลยครับ
ไอ้นี่ก็ อ๋อนี่พอได้ผลกันเยอะเยอะ
การหลังนู้นก็จี๊ดหมดเลยครับ
เยอะมากนะส่วนเลี่ยนต่างส่วนเลี่ยนกับอะไรนะครับนี่
นุ่นครับ
นุ่น
ต่างนุ่นต่างจำปาดาปุ่นกันครับ
ต่างนุ่นต่างเลี่ยนนะครับต่างปาล์มแต่ตอนไอ้ส่วนเนี้ยจะเป็นขนุนกับทุเรียนนะครับ ในส่วนขนุนกับทุเรียนนะครับที่น้องเขาพามาเล่ที่ว่าได้ใช้ปุ๋ยไปเนี่ยว่ามันต่อยอดออกผล ยังไงบ้างครับที่เห็นมาแล้วก็เนี่ยน้องเขาพามาเล่ก็ขอบคุณมากนะครับน้องครับขอบคุณมากๆนะครับที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์เราไปนะครับ
ครับ